ด้วยครับ
ดีครับสวัสดีครับ
ครับผมวันนี้พี่หมอมาศกับ เรียกว่าน้องหมอต้องดีกว่านะครับวันนี้น้องหมอต้องก็เป็นพิธีกรร่วมกับเป้นะครับแล้วพี่หมอมาศเนี่ยจะมีเรื่องราวอะไรครับที่จะมานำเสนอแล้วก็คุยกันในเรื่องของ
อืม อ่าใช่
issue หนึ่งนะครับในช่วงแรกการดูแลตัวเราเองนะรวมถึงการลดภาวะการอักเสบอะไรที่จะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้สาเหตุอีก
ใช่ ก่อนอื่นเนี่ยพี่อยากเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนว่าเมื่อช่วงเกิดเหตุการณ์อุทกภัยครั้งใหญ่
ครับ อืม
พี่ก็ได้มีโอกาสได้ลงไปช่วย คนที่เขาเดือดร้อนนะครับนะก็ได้ไปร่วมกับสมาคมแพทย์ผิวหนังนะครับแล้วก็ไปที่โรงเรียนวัดบางบัวทอง
อืม ครับ ครับ
นะครับแล้วก็สิ่งที่ได้เห็นนี่มีภาพมาฝากด้วยนะครับนะก็คือนี่คือบรรยากาศของ
เออ เสียดายพี่หมอต้องไม่ได้ไปเป้ก็ไม่ได้ไป
ถนนนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าเราต่างคนต่างมีงานพี่ก็พยายามสละเวลาจริงๆแล้วตัวเองก็งานยุ่งแต่ว่าก็พยายามสละเวลาเท่าที่จะไปได้นะครับสิ่งที่ไปเนี่ยนะครับมีบทเรียนที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ
อืม เออ ครับ ครับ เป็นยังไงครับ
อันนี้คือสภาพถนนนะครับบางที
อืม
เราก็นึกไม่ออกนะว่าเวลาน้ำมันท่วมเนี่ยเป็นยังไงนะซึ่งหลายคนที่ผ่านมาแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับนะแล้วก็นี่นะครับอันนี้ก็ไปกับ
อืม ครับ ดูสิหมอต้องดู
ใช่โครงการนะครับแล้วก็เนี่ยประชาชนก็มานั่งรอกันอย่างเงี้ยนะครับนะ
เออ ครับ ครับ
แล้วก็นี่คือถนนก็ถูกเปลี่ยนเป็นเหมือนตลาดน้ำเลยอะนะครับนะแล้วระหว่างทางนี่คือวัดเล่งเล่ยี่เล่งเล่ยี่สอง
อืม อ๋อ
อ๋อ
นะครับนะก็
หมอต้องเคยไปไหม
ต้องเพิ่ง
ท่วม
ต้องเพิ่งไปไหว้ตอนปีใหม่เองค่ะ
เออเนี่ยเป็นสภาพเป็นอย่าง
อ้าวจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
นี้เลย
ตายคุณน้องผ่านมาจะครบปีเลยนะคะน้องคะ
ใช่ ใช่แล้วเราก็แบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็ไปโรงเรียน
เออ อ่าฮะ
วัดละหารนะส่วนพี่ไปที่โรง
อืม ครับ
เรียนวัดบางบัวทองคือในโรงเรียนนี่คือท่วมหมดเลยอะสภาพคือท่วมหมดเลยแล้วก็ต้องนั่งเรือไป
ค่ะ
ครับ
แล้วเราก็ไม่ได้เตรียมตัวไงก็คือว่าเขาบอกว่าต้องลงรถทหารอะไรเงี้ยเราก็ลงรถทหารไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปต่อเรือแล้วเรือเนี่ยนะครับก็คือเราก็นึกว่าเออไปคือวิ่งไปสักแป๊บหนึ่งไม่เลยนะ
อืม
คือเรือมันวิ่งได้ไม่เร็วไง
ใช่ค่ะ
มันวิ่งช้ามากเลยครับแล้วก็คือเรานึกถึงถนนนะ
ครับ
แล้วเป็นน้ำอ่ะอยู่ในถนนหมดเลยนะแล้ว
อืม
กลายเป็นคลอง
สองฝั่ง เป็นคลองแล้วนั่งเรือเราจินตนาการง่ายๆเลยคือไปเดินเกาะกลางถนนนะคือ
เออ
อืม
ปกติเราขับรถใช่ไหมคือเราจะเห็นถนนเราคุ้นเคยคือขับรถ
เออ
มีกระจกมีฟิล์มกันแดด
เออ เออ
อืม
แต่นี่คือลงไปในเรือ
แบร
เออ
แล้วก็อยู่กลางเกาะกลางถนนแล้วก็แดดเปรี้ยงเลยคือแบบพอลงไปถึง
สกิน
นี่
นึกขึ้นได้
แต่ขอบอกหน่อยหมอต้องว่า
ค่ะ
พี่หมอมาศเนี่ยแสดงจินตนาการแล้วก็ให้เรา
เห็นภาพ
มโนภาพออกมา
นึกออกเลยใช่
ใช่ไหมจับมือหน่อย
เออ
เหมือนเดะนะคะ
ใช่ไม่แล้วจะเล่าอะไรให้ฟัง
อืม
คืออะไรก็ไม่ได้เอาอะไรไปเลยสักอย่าง
แล้วหมอทำไงอ่ะ
ก็คือแบบเฮ้ยตายละคือแดดแรงมากตอนนั้นเที่ยงแล้วไง
เออเออ
อืม
แล้วก็ยืนอยู่เกาะคือนั่งอยู่ในเรือแล้วเขาบอกว่าประมาณ1 ชั่วโมง
เออ
ที่มาทา
โอ้โห
ที่มาทาครีมกันแดดไปตามเป็นประจำ
ทาครีมกันแดดปกติแต่
เออ
<laughs> เพื่ออะไรไม่ทัน
ว่า ไม่อยู่แล้วพี่ก็พบคิดเลยนะว่าเฮ้ยน่าจะมีหมวกว่ะเฮ้ยน่าจะมีแบบแว่นกันแดดน่าจะมีร่ม
เออ แหม ถ้าพูดถึงเรื่องหมวกนึกถึงใครมะ
น่าจะมีเออ
อาจารย์หมอหน่อย
เออใช่
โอ้ท่านมีหมวกบานใหญ่ๆปิดเลยใช่ไหมเออ
เออแล้วปรากฏว่าไม่มีอะไรเลย
เออ
อืม
โอ้โหโชคดีมากเลยแล้วรู้เลยนะครับว่าคนบางคนเนี่ยเขาก็ไม่แบบว่าโอ้โหท้าแดดท้าลม
อืม อ่ะ
พี่ไม่สนใจเลย
อะ
พี่มาศคะ
เออ
ข้างหลังมีหมวก
ข้างหลังมีหมวกพี่ไม่มี
อ๋อแล้วพี่หมอไม่พี่หมอไม่ยืมหมวกเขาใส่ครับ
ใช่ จะไปไม่มีใครให้ใครยืมในช่วงวินาทีนั้น
เหรอ เออ
สุดท้ายคือโชคดีเขามีเสื้อแจกไงก็คือให้ทุกหมอเนี่ยต้องใส่เสื้อสีฟ้าแล้วเราก็เลยถอด
เออ ครับ
อ๋อ
เสื้อเชิ้ตก็
อืม
อืม
นึกขึ้นได้ว่าเสื้อเชิ้ตเนี่ยไว้ในกระเป๋าดีเอากระเป๋าตามไปด้วยก็เอาเสื้อเชิ้ตนี่คลุมเป็น
อืม
อาหรับเลยอะ
ครับ
คลุมหมดเลยคือ
เป็นอาหรับ
ไม่สนใจใครเลยทั้งสิ้น
แอบ แอบแอบ
ขอโทษนะในภาพเนี่ย
อืม
นี่ยังเปิดถ่ายรูปเพื่อให้รู้ว่าเป็นใครแต่ของจริงนี่คือปิดเลยแต่ลูกตาก็ไม่ให้เห็น
เออ นี่ พี่หมอมา
ฮะ
ถ้าเป็นพี่พี่มีเสื้อคลุมพี่ก็ถอดเสื้อคลุมได้ผู้ชาย
อืม อ่า ใช่
แล้วถ้าเป็นหมอต้องล่ะหมอต้องทำยังไง
อืม
ต้องก็ขอคนข้างๆสิคะ
โนหมอต้องเอาผมเนี่ยโกยมาข้างหน้าสิใช่ไหม
ใช่ไหมอ้าวต้องในฐานะแพทย์ผิวหนังอะต้อง
<laughs> ไม่ต้องถึงขนาดนั้น
เออ
คิดว่ามันจำเป็นไหม
ใช่ค่ะจำเป็นมากเพราะว่าแดดเนี่ยนอกจากจะเหี่ยวและยังแบบ
อืม อืม
ฮะ
ดำอีกต่างหากใช่ค่ะ
อืมดำด้วย
ดำด้วยเหี่ยวด้วยนะคะ
ไม่นึกตอนแรกนึกว่าแดดนี่มันทำให้แบบว่าฝ้าขึ้นอันนี้
ใช่ อืม
ไม่ใช่อย่างเดียวใช่
แดดทำให้เหี่ยว
ใช่
ค่ะ
ตายละแรงเนาะ
เพราะฉะนั้นหลายคนยังไม่ป้องกันตัวเองอันนี้สำคัญมากเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อืม
คือใครจะอายอะไรไม่สนใจอ่ะเพิ่งรู้สึกว่าหน้าเราอ่ะใช่ไหมแหม
อืม อืม
ถ้าเกิดเปิดหน้าให้คนอื่นดูเนี่ยแล้วเราโดนแดดขนาดนั้นเนี่ยแค่คือ10 นาทีครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะแล้วหน้ามันพังมันแก้ไม่ได้เลยนะ
เออ ไม่คุ้มมันเนาะหมอเนาะ
เออมันแก้ไม่ได้เพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องของฝ้ากระหรืออะไรเงี้ยนะครับนะ
ไม่ไหวค่ะ
อืม
อยากเป็นตัวอย่างเลยอะให้ดูว่า
อืม
จริงค่ะ
ป้องกันแดดทุกวิถีทางอย่าให้มันสัมผัสหน้าเราเด็ดขาด
มาถามเคล็ดลับนิดนึงเพราะในฐานะวันนี้ก็เป็นพิธีกรร่วมแล้ว
อืม อืม
น้องหมอ
ค่ะ
บอกพี่นิดนึงซิแล้วตัวเองเนี่ยดูแลตัวเองยังไงบ้างนะเพราะว่าเห็นบอกว่าพักหลังมาเนี่ยรู้สึกว่าได้เรียนกับพี่หมอมาศมาได้
อืม
train ในเรื่องของ
ค่ะ
anti aging มาเนี่ย
อืม
รู้สึกว่ามีอะไรอยากจะแนะนำผู้ชมทางบ้านมั่งในการดูแลตัวเองให้แบบลดภาวะการอักเสบจากภายใน
อืม อืม
อืม
อืมก็จริงๆคือ you are what you eat ค่ะเพราะฉะนั้นเกี่ยวเรื่องอาหารเนี่ยก็สำคัญมากเพราะว่าคือพอดีว่าเพิ่งมาตรวจกับพี่มาน
อืม อืม อ่า
อ่า
<laughs> ว่าต้องเองก็แพ้อาหารค่ะ
ใช่ อ่า
แล้วฮะ
ก็คือแพ้หลายอย่างทีนี้คือ
อืม
พี่มานก็สอนว่าถ้าเกิดเกี่ยวกับอาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยพอทานเข้าไปไม่ถูกเหมือนไม่ถูกกับเราเราแพ้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดการอักเสบ
อืม อืม อืม
ต้องก็เลย น่าจะเรียกได้ว่าอ้วนกว่าเดิมมั้งคะ
อ๋อโอ้ใช่จะบอกว่าน้องหมอมาคราวนี้นะคือพี่จะบอกว่าคือเริ่มเปลี่ยนเนี่ยคือตอนแรกแบบจะเป็นวีไง
เออ อืม อืม อืม
ทีนี้คือที่น้องหมอไปตรวจมาปุ๊บแล้วว่ามีอะไรที่มันผิดปกติแล้วรู้สึก
อืม
ค่ะ
ว่ามันเป็นตัวที่กระชากและทำให้เซลล์เราอักเสบบ้าง
อืม
ก็พอดีว่าของตองเนี่ยก็คือแพ้เป็นพวกนม
อืม
อืม
นมเกือบทุกชนิดเลยค่ะแล้วก็แพ้เกี่ยวกับไข่ทั้งที่ต้องชอบกินมาก
อืม
โอ
เลย
อืม
้ย
เดี๋ยวเล่าให้ฟังดีกว่า คือเนี่ยเคสแบบต้องเนี่ยยังธรรมดา
อ่า ครับ
นะแต่ว่าก็เลยยกตัวอย่างให้นะเพราะว่า
อ๋อ
เอาที่ต้องเขาก็ train เรื่อง anti aging ซึ่งในเมืองไทยก็จะมี
ครับ
train กันไม่กี่คนละนะครับนะแล้วเขาก็จริงๆแล้วนี่นะครับ
ครับ
train ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเอาตัวเองไปรักษาด้วยนะ
ถูกค่ะ
เพราะพี่ก็เคยเป็นอย่างเงี้ยนะครับนะมีเคสตัวอย่างให้ดูเคสหนึ่งนะน้องคนเนี้ย
ครับ โอ้
กลับมาจากลอนดอน
อืม
คือเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขาก็มาทำหน้าพี่เขาสวยมากเลยนะ
อืม
แล้วเขากลับมาสภาพอย่างเงี้ย
เออ
คือแบบจำเขาไม่ได้อะเขาก็อวบอ้วนคือว่าโอ้โหหนูทนไม่ได้เลยค่ะ
อืม ที่สำคัญ
แต่มาครั้งแรก
ทำไมตาเขาบวมอย่างเงี้ยพี่หมอ
เออมาครั้งแรกเนี่ยมาให้เราทำให้มันสวยก่อน
Make over
ใช่แต่เป้นี่เขาไวไงเป้เขาเห็นเคสเยอะนะเขาก็ดูปุ๊บเนี่ย
ไม่ได้ พอเห็นปุ๊บ มันไม่ใช่แค่นั้นขอเมาส์ได้ไหมน้องจ๋าพี่ครับพอเดินมาปุ๊บ
อืม อืม อ่า อะไรครับ
เขาบอกว่าคือเขาก่อนมาเนี่ยเขาโทรมาหาจากอังกฤษก่อนใช่ไหมแล้วก็พอดีวันนั้นเขามากับเพื่อนเขาชื่อปูเป้พอเดินมาปั๊บเราก็มองอยู่เอ๊ะทำไมนี่ไหนบอกว่ามาจากอังกฤษแล้วทำไมมากับอีกคนหนึ่งคือเราก็งง
อืม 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 นึกว่ามาจากลาว
คือเออ
ใช่ได้
ไม่บอกว่าปูเป้มากับใครเนี่ยทำไมแบบว่าตัวอ้วนฉุแล้วหน้าบวมเป่ง
เออ อืม
เอ๊ะหรือว่ามันแปลกๆแล้วพอเดินใกล้ๆมาสิวขึ้นแล้วว่าเฮ้ยอุ๊ย
อืม อืม
ถึงก็จำไม่ได้
ประมาณอย่างนั้นอุทานบอก
เออ
สาวสวนแตงเขาชื่อแตงไงบอก
ทำไมจังอืม นี่แต่งอืม
เออทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมตัวเองทำไมแบบว่าขนาดนี้พี่จำไม่ได้เลยว่าเป็นเรา
นี่เขาอนุญาตให้ออกอากาศด้วย
โอ้ พี่ว่าเรามีปัญหาเรามี
อืม
issue ที่เกิดขึ้นแน่นอนเหมือนที่เห็นต้องตอนนี้พี่ก็ว่าต้อง
อืม อืม
คือแบบคือหลายคนมันจัดฟ้องขึ้นมาเขาเรียกว่า
ใช่
ใช่ค่ะ
จัดเต็มนะแต่เรียกเป็นจัดฟ้องขึ้นมาไงว่ามันเกิดปัญหา
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวนี้เป้ก็จะไวนะบางทีเขาเห็นปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้เลยนะว่าเป็นอย่างเงี้ยเยอะนะครับคือคนนี้เนี่ยเกิดอ้วนฉับพลันทันด่วนนะซึ่งหมอพบว่าคือพี่พบว่ามีเยอะมากหลายคนที่มีปัญหาแบบนี้เลยนะครับก็คือว่าอวบขึ้นเรื่อยๆอวบขึ้นเรื่อยๆ
อืม เรียน ครับ อืม อืม อืม
คือเขาเนี่ยก็คงเขาไม่ได้มาเรื่องอ้วนนะเขาคงคิดว่าเขาอ้วนเองตามอายุตามวัยอะไรเงี้ย
ใช่เพราะส่วนใหญ่บอกว่าพอไปอยู่ต่างประเทศก็อาหารทางนู้นก็อาจจะทำให้
เออใช่
เออใช่นี่เป็นข้อที่แบบ
อ้วนอะไรแบบเนี้ย
ใช่
ประจำ
อีกเรื่องหนึ่งนะน้องพี่ครับบางคนนะบอกว่าเป็นข้ออ้างกินมาเยอะอะไรมาเยอะแต่พี่ว่าจริงๆมันก็ไม่ใช่เนาะ
อืม อืม ใช่
เออ
นะปรากฏว่าคนนี้เนี่ยนะครับมีภาวะอ้วนแฝง อ้วนแฝงเนี่ยหมายความว่าคือถ้าอ้วนตรงไปตรงมาเนี่ยก็คือว่ากินเยอะ
อืม
ออกกำลังกายน้อยนะไม่ค่อยออกกำลังกายก็สะสมแล้วก็อ้วนอันนี้ตรงไปตรงมาพวกอ้วนตรงไปตรงมาเนี่ยคุมอาหารออกกำลัง ลดน้ำหนักตั้งใจลดน้ำหนักเดี๋ยวก็ลง
ครับ ครับ
แต่จะมีคนกลุ่มหนึ่งคุมอาหารออกกำลังไม่ลง
อืม
ไม่ลงนะครับคือว่าไม่ใช่อ้วนตรงไปตรงมาละ
อืม
แปลว่าเขาต้องมีปัจจัยภายในนะซึ่งปัจจัยภายในเนี้ยถ้าไม่ใช่โรคสมมติว่าคือโรคบางชนิดหรือยาบางชนิดอาจจะทำให้เขาอ้วนขึ้นมาได้นะครับนะแต่ว่าคนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้มีปัจจัยอื่นเลยนะครับแต่ว่ามีปัจจัยที่เกิดจากภายในซึ่งไม่ใช่โรคไม่ใช่ยานะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยที่พี่เจอเนี่ยจะมีอยู่
อืม อืม ใช่ อืม
2-3 เรื่องนะครับอันที่1คือไทรอยด์ต่ำนะซึ่งคนนี้เป็นด้วยนะไทรอยด์ต่ำแฝงเนี่ยก็คือว่าภาวะไทรอยด์ฮอร์โมนของเขาเนี่ยมันบกพร่อง
อืม อืม อืม
ทำให้การเผาผลาญเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไม่สมดุลพอมันเกิดขึ้นได้ไม่สมบูรณ์ปุ๊บเนี่ยเขาก็ทำให้เกิดอาการอ้วนง่ายขึ้นคุมน้ำหนักไม่ได้
อืม อืม ใช่
พวกนี้เนี่ยเซลล์ทุกเซลล์ก็จะหมดพลังงานหมดเลยนะแล้ววันนี้ก็จะแบบสมองมึนงงตื้อๆหดหู่ซึมเศร้าขี้หลงขี้ลืมผิวก็จะแห้งขี้หนาวท้องก็จะผูก
อืม อืม พี่หมอว่าใครอ่ะ หัวเราะแล้ว
อ่า
ใช่ไหม
ว่าไม่
ค่ะ
น้องหมอต้องแน่นอน
ไม่ต้องห่วงนะเขาก็เป็น
ค่ะ นาน
นิดหนึ่งเปล่าแต่พี่เป็นอย่างอื่นด้วยพี่เป็น
นะ
adrenal อีก
ไม่ต้องห่วงเจอเยอะเพราะว่า
อืม
ค่ะ
ไทรอยด์ต่ำแฝงเนี่ยในประสบการณ์พี่เจอประมาณ
อืม
75% ในคนไทยเลยนะครับไม่ถือว่าเป็นโรคแต่ถือว่าไม่พอใช้นะครับนะซึ่งคนนี้ก็เป็นแล้วก็เจาะเลือดไปนะครับแล้วคนนี้มีภาวะแพ้อาหารแฝงอีกนะครับซึ่งพี่เคยนำเสนอหลายรอบนะครับแล้วเราก็พบว่าอาหารที่เขาแพ้คืออาหารเมืองนอกหมดเลยก็คือ
อ่าฮะพี่หมอ ครับ
อืมค่ะ
นมเนยชีสโยเกิร์ตเบเกอรี่แล้วเขายิ่งไปปุ๊บยิ่งไปกินอาหารที่แพ้ก็ยิ่งเบอะเลยอ่ะทีนี้
ทุกสิ่งอัน
โอ้
เขาก็ไม่รู้ตัวนะแล้วพอเป้เล่าให้เขาฟังเขาบอกเหรอพอเจาะเสร็จปุ๊บผลมาตรวจเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วนี่ให้ดูว่า2อาทิตย์หลังจากนั้น
อืม
จะเมาส์เนี่ยถ่ายจากโต๊ะทำงานของพี่เพราะด้านหลังเป็น
อืม
chandelier
อ๋
อืม
ที่อยู่ตรงล็อบบี้ตรงกลางของสำนักงาน
อ
อืม
เทียบได้ใช่ไหม
ใหญ่
อ่า
ภาพแรกเนี่ยนะและภาพที่สองห่างกันไม่เกิน2
คะ
อาทิตย์โอ้แม่
อ่า
อืม
เจ้าเขาเปลี่ยนเยอะแล้วพอมาสังเกตปุ๊บตอนแรกคือพี่หมอคือเป้ก็ลืมดูว่าเปลือกตาเขามันหนาขนาดนั้นน่ะ
เป็นเยอะ เห็นชัด
เขาเป็นคนบอกพี่เป้อุ้ยเปลือกตาหนูแบบว่าที่เคยบวมมันยุบลง
มันยุบลง
ยุบลง
พี่เลยบอกว่าเดี๋ยวหมอต้องอ่ะต้องผอมแน่ๆเลย
อืม
ขอบคุณค่ะ
โอ้
แล้ว
ที่ให้ความหวัง
เขามีสิวด้วยนะวันนั้นก็มาคือสิวเยอะมากเลยนะครับแล้วปรากฏว่าสิวยุบ
เออ
ดีค่ะ
ภายใน2 อาทิตย์หน้าใสกิ๊กเลยแบบตื่นเต้นมากว่าแค่งดอาหารที่ตัวเองแพ้แค่นั้นเองแล้วพี่ก็เคยเจอเคสอย่างเงี้ยนะครับซึ่งแบบว่าคุณแม่พามาไปโอ้โหสถานเสริมความงามอะไรหมดเป็นแสนแสนแสนไม่ลง
อืม
อืม
นะแล้วมาที่เนี่ยพี่ก็ทำภาวะอย่างเงี้ยนะครับแก้ที่ต้นเหตุภายในเลยปรากฏว่าดีขึ้นนะครับใน6เดือนเนี่ยน้ำหนักค่อยๆลงลงลงแล้วก็ลงอย่างสุขภาพที่ดีด้วยซึ่งพี่บอกว่าภาวะนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งซึ่งเลย
ครับ ครับ
วันนี้เลยอยากจะมานำเสนอเพราะว่ามีหลายคนที่ทนทุกข์ทรมานกับภาวะเหล่านี้โดยที่ไม่รู้ตัวแล้วก็ไปไหนก็ไม่รอดนะ
อืม อืม
ต้องว่าแล้วคนเป็นกันเยอะนะคะคือแบบ
ครับนะ เยอะมาก
อย่างเราเองขนาด <laughs> ก็ยังเป็นเอง
อืม ใช่มีข่าวดีจะเล่าให้ฟัง
อืม ว่า
ว่าเรื่องราวแบบนี้เนี่ยเรามีการสอนด้วยนะครับนะคือพี่ก็สอนในกลุ่มของแพทย์ด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เราจัดหลักสูตรภาคประชาชน
อืม อืม
อ๋อค่ะ
ซึ่งในหลักสูตรภาคประชาชนเนี่ยนะครับก็คนทั่วไปสามารถมาเรียนรู้ได้นะภาวะไทรอยด์ต่ำแฝงเป็นยังไงภาวะแพ้อาหารแฝงเป็นยังไงแต่ในโมดูลนี้นะครับจะเป็นโมดูลที่2ซึ่งจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมนทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนแห่งความอ่อนเยาว์
ครับ
growth hormone ไทรอยด์ต่ำแฝงเป็นยังไง
อืม
ภาวะ ต่อมหมวกไตล้า adrenal fatigue ภาวะ
ครับ
menopause วัยทองวัยแพลตินัม
พี่เลย อืม
ฮอร์โมนอะไรที่ทำให้เราดูเด็กนะครับจะ
ครับ
boost ฮอร์โมนของเราอย่างไงอาหารออกกำลัง
อืม
มีเรื่องของการออกกำลังกายสมองด้วยนะครับแล้วก็มีเรื่องของภาวะมลพิษมลภาวะในบ้าน
อืม ครับ
ครบถ้วนองค์ประชุมหมดเลยวันที่ 17-18 ธันวาคมนะครับซึ่งวิทยากรหลากหลายมากเลยไม่ว่าจะมี
โอ้ ใช่ครับ อ๋อ กลับมาทัน
พี่เองนะครับ
อ่า
มีอาจารย์พันศักดิ์สุขเลิกด้วยนะครับมีอาจารย์พัพพิไลมีอาจารย์พัฒนาสุดยอดทั้งสิ้นวันที่
อืม อืม
17-18 ธันวาคมเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็จัดที่โรงแรมเพียต้าโฮเทลนะครับใครที่สนใจก็ไปลงทะเบียนได้
ครับ เออ ติดต่อสอบถามได้เลย
มีเบอร์โทรอยู่ด้านล่าง
เดี๋ยววันที่5นี้เราไปไหนกันเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเราต้องไปลาสเวกัสนะคะ
บอกเลย
โอ้ใช่
เออ ไปอ๋อไม่ใช่ไปเล่นนะครับแต่ว่าคุณหมอเนี่ยเขาจะต้องไปส่วนพี่หมอมาศเขาต้องไปส่งลูกศิษย์นะครับส่วนคุณลูกศิษย์ก็จะต้องไป
อืม ไปสอบ
สอบนะครับคุณหมอก็จะไปสอบบอร์ดกันกลับมานะครับโอ้โหบอกเรียกว่าคุณหมอพวกนี้นะกว่าจะออกมาถ่ายทอดออกมาดูแลเราได้เนี่ยก็
สอบ American Board อ่า ใช่ แล้วน้องต้องก็จะมาช่วยพี่ด้วยไงนะครับเพราะว่าคลินิกเราก็จะเป็นคลินิกที่มีทั้งความงามจากภายนอกและภายในผสมผสานกันซึ่งแก้ที่ต้นเหตุอืมอืม
ต้องเรียนอ่ะใช่ครับ แต่ที่สำคัญ รับถ่ายทอดตะขาบจากคุณหมอมาศไปแล้วแต่ที่เหลือนี่เนี่ยยังมีอีกนะที่รับถ่ายทอดไปในเรื่องของโปรแกรม
ใช่ อ่าใช่
Makeover คุณหมอต้องก็ใช้หยอกนะครับใช้หยอกนะครับก็เจ๊ก็คุณหมอ
อืมใช่ใช่
โอ้เจ๊แล้ว
เองก็ ฉีดยกเนี่ย
อ่า
สุดยอดนะครับเชื่อได้เลยว่าทีมของ Smart Clinic นะครับคุณหมอเนี่ยนะครับโอ้โหบูรณปฏิสังขรณ์คนได้เก่งกล้าสามารถและเปลี่ยนแปลงได้ถึงจะพูดได้เล็กน้อยนะแต่ว่าของจริงไม่ใช่ย่อยระวังไว้นะครับ
จ้ะ อืม
ทำให้คนสวยมาเยอะแยะแล้วนะครับ
ต้องพูดน้อยต่อยหนักค่ะ
ใช่
<laughs>
อะไรนะครับ
ต้องพูดน้อยต่อยหนักค่ะ
นี่นะโอเคครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับเราไปเบรกเพราะว่าช่วงหน้านะครับพี่หมอมาศบอกแล้ว
อืมนะฮะ
ว่าบ้านเนี่ยบางคนเจอน้ำเจอนั่นเจอนี่มาเยอะแยะปฏิสังขรณ์บูรณะใช่ไหมพี่หมอบอกว่าสีทาบ้านเราไปเลือกดูสีทาบ้านว่าสีที่ถูกวิธีเนี่ยแบบไหนนะครับ
อืม อืม อืม
พลาดไม่ได้ช่วงหน้าครับช่วงนี้เราไปเบรกก่อนเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ